สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานรูปแอปเปิลนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียม ริบบิ้นสีแดงนะคะ ยาว สิบแปด นิ้ว สี่เส้นค่ะ ที่สอง ใบนะคะ แบบสำเร็จรูป แล้วก็เหรียญค่ะ เหรียญอะไรก็ได้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราใช้ริบบิ้นสี่เส้น เอามาซ้อนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็พับครึ่งให้ได้กึ่งกลาง กดเลยค่ะ ให้เป็นรอยเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปนะคะ นำริบบิ้นมาสอดเข้าไปแบบนี้ สอดเข้าไปตรงกลางนะคะ ให้ได้แบบนี้แต่ว่าเส้นสุดท้ายต้องสอดเข้าไปในช่อง ดึงให้พอดีเลยนะคะ จะได้แบบนี้ อย่าลืมใส่ใบด้วย ใส่ใบเป็นตรงกลางเลยค่ะแบบนี้นะคะ ใบเอาไว้ด้านหลัง ขั้นตอนต่อไป ริบบิ้นแต่ละด้านจะมีซ้อนกันสองอันแบบนี้นะคะ ให้ดึงเฉพาะเส้นที่อยู่ด้านบนพับขึ้นไปมุมด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอย แล้วก็เส้นถัดไปค่ะ พับเหมือนเดิมค่ะเมื่อพับครบแล้วจะได้แบบนี้นะคะ เส้นสุดท้ายที่เอามาพับนะคะ อย่าลืมสอดเข้าไปในช่องนี้นะคะ ไม่งั้นริบบิ้นเราจะหลุด อ่า แล้วก็จะได้แบบนี้ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้จับริบบิ้นขึ้นมาสี่เส้น ต่อไปค่ะ นำเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดปล่อยลงมาข้างล่าง แล้วก็เส้นที่อยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ เอาทบขึ้นมาค่ะ ต่อไปทำเหมือนเดิมนะคะ ปล่อยเส้นล่างลง แล้วก็เอาเส้นด้านล่างขึ้นมา แบบนี้ ทำจนครบค่ะ ก็ปล่อยเส้นสุดท้ายลงไป ให้เหลือแค่สามเส้นนะคะ ต่อไป เส้นที่อยู่ด้านล่างสุด เอาสอดในช่องที่หนึ่ง แบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่สอง เข้าช่องที่หนึ่ง แต่เราก็ไปออกช่องที่สอง แบบนี้ นะคะ ไปเส้นสุดท้าย เข้าช่องที่หนึ่ง แต่ว่าไปออกช่องที่สาม แบบนี้ค่ะ ระวังริบบิ้นแต่ละด้านจะหลุดออกมานะคะ ให้เอาริบบิ้น ที่อยู่เส้นไหนก็ได้นะคะ พับเก็บไปด้านหลัง ข้ามไปสามเส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม พับไป ไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็เส้นต่อไปข้ามไปสามเส้นเหมือนเดิม จนเหลือริบบิ้นแค่สามเส้นนะคะ เส้นถัดไป ให้เอาสอดในช่อง ตรงนี้จะมีช่องอยู่นะคะ เส้นถัดไปให้สอดในช่องแรกเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเส้น นี้ สอดเข้าช่องที่หนึ่ง ออกช่องที่สองเหมือนเดิม แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นสุดท้าย สอดเข้าช่องแรก แต่ออกไปช่องที่สาม แบบนี้ แล้วจะได้แบบนี้ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ จับขึ้นมาทั้งหมดห้าเส้น คราวนี้จะเป็นห้าเส้น ต่อไปนะคะ เอาเส้นล่างสุดปล่อยลงด้านล่างแบบนี้ แล้วก็เส้นที่อยู่ข้างล่างทับขึ้นมาข้างบน ให้เหลือสี่เส้นแบบนี้นะคะ ต่อไป เส้นที่หนึ่งสอดเข้าไปด้านล่าง ช่องที่หนึ่ง แบบนี้ ไปเส้นที่สอง เข้าช่องที่หนึ่งของช่องที่สองค่ะ ไปเส้นที่สามเข้าช่องที่หนึ่ง ออกช่องที่สาม ไปเส้นสุดท้าย เข้าช่องที่หนึ่งออกช่องที่สี่ แบบนี้ เสร็จแล้วก็ดึงให้เข้ารูปนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ ให้ดึงแล้วก็สอดเก็บชายเข้าไป เสร็จแล้วก็ตัดชายที่เหลือออก เสร็จแล้วก็ใส่เหรียญเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ